บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมก็ได้รับพัสดุมาจากไหนกันบ้างเนี่ย มาจากนี่มาจากไหนเนี่ย เขาสามยอดอำเภอเมืองนะ จังหวัดลพบุรี โอ้นี่มาจาก ลพบุรีนะ เมืองลิงนะ นะเจ้าพ่อศาลพระการนะ <laughs> ส่งถึงคุณทวีปนะ นะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเซนะว่าเป็นอะไรนะ อะไรในนี้ โอ้ยอะไรเนี่ยวัตถุนอกโลก อะไรเนี่ยอะไรอะไร ใครรู้บ้าง อะไรอ๋อ เครื่องดูดฝุ่นนะเครื่องดูดฝุ่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะโอเคนะ เดี๋ยวยังมีอีกสองกล่องนะที่แฟนคลับส่งมาให้ซ่อมนะ เดี๋ยวไปดูกันเซมีอะไรบ้างนะ <coughs> มีอะไรบ้างไปดูกัน จาก FC ของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมส่งมานะส่งมาจากวังกระแจะเมืองตราดนะจังหวัดตราดนะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะ อะไรเอ่ยเนี่ยไอ้ อืมหม้อหุงข้าวนะหาดูซิกล่องนี้อะไรนะกล่องนี้อะไร นะส่งมาสองกล่องนะจังหวัดตราดสองกล่องส่งมานะ หา FC ช่างทวีปนะจะส่งอะไรมาให้ซ่อมนะ ก็ลองบวกลบคูณหารให้ดีนะว่าคุ้มไหมนะช่างทวีปก็ ไม่ใช่ว่าจะซ่อมได้ทุกอย่างหรอกนะ ช่างทวีปซ่อมไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะ ถ้าซ่อมไม่ได้มันจะเสียเวลานะ เสียเงินด้วยนะเสียเงินแล้วก็เสียเวลานะ ช่างทวีปเขาซ่อมไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะก็ลอง บวกลบคูณหารให้ดีนะส่งมาแล้ว เสียตังค์เสียเวลาช่างทวีปก็ซ่อมไม่ได้ด้วยโอ้นะ เพราะนั้นก็ FC ก็ต้อง บวกลบคูณหารให้ดีนะโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอันเนี้ยอะไร ฮะ อึ๊บอ๋อ ฉีดน้ำฉีดน้ำนะ โอ้ยฉีดน้ำอันนี้ฉีดน้ำนะ Black Decker นะ ตัวฉีดน้ำตัวฉีดน้ำโอเคส่งมาสองอย่างนะ โอเคนะ FC ที่ส่งมาจากตราดนะ ก็ช่างทวีปก็ได้รับไว้ เรียบร้อยแล้วนะสอง เครื่องใช้ไฟฟ้าสองตัวนะมีหม้อหุงข้าวชาร์จ แล้วก็ที่ฉีดน้ำ Black Decker นะ ช่างทวีปก็ได้รับเรียบร้อยแล้วสบายใจได้นะถึงมือช่างทวีปแล้วนะไม่หายแล้วนะไม่หาย <laughs> ถึงปลายทางแล้ว <laughs> นะไม่หายแล้วไม่หายโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะต้องทำการตรวจสอบดูก่อนนะว่าอะไรเสียบ้างเนี่ยกรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ